สวัสดีทุกท่านด้วยนะอยู่กับผม Heart Gamer TV ฮ่าฮ่า วันนี้เราก็อยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare เกือบเป็นตัวอกหัก วันนี้เราก็มาได้ลุยกับ Sandman นะซึ่งเรารับบทเป็น Frost ตอนนี้เราก็มีปืนโมไว้บ้าง <laughs> มีซูม dot และ scope ด้วย
Jammer's 500 meters north. We'll leg it from here. Let's go! Bridge, truck, you up? We're good.
รู้สึกว่า Call of Duty Modern Warfare 3 จะเป็นสงครามที่น่าสนใจ หรือที่เราเรียกว่าสงครามปฏิวัติอเมริกานั่นเอง โอ้กระตุกกระตุกกระตุก รู้สึกว่าภาคนี้เสียงปืนจะแตกต่างจากModern Warfare 1และ2เพราะว่า เสียงปืนมันจะพอเราสนอง เรื่องปืนเนี่ย เรื่องรูปภาพนะเรื่องเอฟเฟกต์เรื่องอะไรก็จะเพิ่มขึ้น เรื่องเงาเรื่องของอะไรก็เพิ่มขึ้นด้วย เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ เยอะมาก ซูม dot รอ scope ไหม ค่อยถนัดหน่อย บอกแล้วว่ากูยังไม่ครบ scope กู scope แล้วจะเสียใจ แจ็ค หัวแตกเลยนะไม่ได้แตกก็หัวแตกเฮ้ย
Friendlies, hold your fire! That means don't shoot him, Bridge.
แอลลี่ so you fly
No shit. Eyes on the exchange! Left side, dead ahead!
ไม่ หลบไปไหนเนาะ ขอเอา dot ก่อน scope มันมองไม่ค่อยทั่วถึง แต่ dot ก็ไม่ใช่จะยิงแม่น รู้สึกว่า scope มันสุดแล้วมั้งครับผม น่าจะสุดแล้วนะ เอา flashbang ไปกิน จะสังเกตได้ว่า ภาคนี้ flashbang ก็จะล้วน ภาคก่อน
Get off the street! Go right! Go right!
เอา Your weapon cannot damage
What's the game plan?
ว่า
Same as before. Burn the jammer, kill the bad guys.
ปืนเราไม่ สามารถไปทำอะไรเฮลิคอปเตอร์ได้นะ
Stairs, on me!
Follow Sandman ตาม Sandman ไปนะ
Bridge, truck, hold here till my signal. Frost, with me. Roger. Let's keep moving!
เฮ้ย ขาไปไหนเอาฟันไม่โดนว้าว ว้าว อ่า อะไร รู้สึกว่าตั้งแต่ที่ผมแคสมายังไม่ได้อ่านข้อมูลเลยนะเรา ตอนนี้ก็ไม่รู้นะว่ารบอยู่กับประเทศอะไร แต่ Modern Warfare 2 นี่เรารบกับรัสเซียนะ แต่ภาค 3 ไม่ได้อ่านข้อมูลไม่ได้อ่านเลย
Tighten up.
ไม่รู้ว่าจะรบกับประเทศอะไรนะ
Maintain the timeline. We need to hit the exchange.
ก็คงต้องเป็นความลับต่อไป อ้าว ใครมันทำอะไรข้างบน
Multiple voices.
Roger
Alley behind the door. Frost, toss a nine-bagger.
อ๋อ Flashbang
This route should take us back onto Wall Street. Jammer's not far.
ให้โยน flashbang ไปนะ
Watch the windows and doors. Double check the shadows.
Truck, you getting anything on your comms? Nothing but static.
ฮัลโหล
Quiet.
Jammer's got us in the store below. Switch them off.
ตอนนี้กูตามแซนแมนหรือแซนแมนตามกู เดี๋ยวเร็วแซนแมนหัดเดินไปไวมั่งไอ้ชื่อนี่ใครอ๋อ ยิงอะไรกันนะ หลบด้วยหลบด้วยหลบด้วย อะไรอะไร
Take up Overwatch while we clear the store.
เฮ้ยลืมไปมีปืนระเบิด เดี๋ยว
Contact!
ขอถล่มหน่อย นั่นแหละ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาก็ไม่บอกนะเนี่ย โอเคไม่ปาระเบิดนะไม่ระเบิดยิงทุกอย่าง สดๆทำไมมันเป็นไปไม่ได้นะที่ผมยิงสดๆแล้วไปโดนศัตรู เกือบโดนฟาด โอ้บูหน่อยขอบูหน่อย บูแหลกแจก บูแหลกแจก
Head west to the street! Go! Hold fire! Anvil team approach! Anybody hit? We're good.
รู้สึกว่าตอนนี้จะลบอยู่กับ
Midtown.
จะลบอยู่ในนิวยอร์ก อ้าวกูเดินผ่านได้ยังไง
Air support.
ศัตรูนะเนี่ยกูเดินผ่าน
Let's move!
แน่แน่
They're dug in.
ไปไหน
Frost, get on the XM25 and flush them out!
รอ ก่อนไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้โหเป็นดงเลย กาเลยครับน้อง การแล้วการเข้าไปการเข้าไป การมันเข้าไปการมันเข้าไป เดี๋ยวมันกระโดด กระโดด อ่ะ นั่นแหละ ตรงป้อมอีกหนึ่ง ตรงโน้นอีกหนึ่งกระสุนหมดพอดี ไหน บูหน่อย บูหน่อยขอบูหน่อย ไม่ได้บูมานานแล้วขอบูหน่อย เฮ้ย ammo นะ เติมกระสุนให้เรียบร้อยนะ เราจะไปลุยกันต่อ
We'll secure the lobby while you hit the training floor. Roger that. Metal, let's roll.
Mission accomplished guys. เฮ้ยตรงไหนครับ ยิงมาจากตรงไหนโอ้ย โอเค
Charge the contact!
แซมแมน ไอ้ โอ้โหเจ็บผิว อย่าให้ซูม scope อย่าให้ซูม scope นะเพื่อนที่รักจ๋า เฮ้ย มาทางไม่ได้แดก มา ตาม เร็ว แล้วมันยิงอะไรอยู่ เฮ้ยแซมแมนมึงวิ่งช้าถอยไปกูวิ่งเร็วกว่า ใครมันยิงแล้วนะแจกสักนัดดิ ใครยิงอะไร บอกอย่ายิงกูบอกว่าอย่ายิง สักนัดสักนัดนะ เผื่อแผ่เพื่อนมนุษย์นะ บอกว่าอย่ายิง คือไปบนดาดฟ้า เพื่อไปทำลายเสา เสาเขาเรียกว่าเสาให้สัญญาณของ
It's up on the second tier.
ทหารฝ่าย
Put thermite on the jammer's power supply.
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยหลบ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  เอ้าไอ้เหี้ยว่าวเอา ฟังทันฟังทัน ไม่ ทำไมใส่กระสุนใส่ทำไมใส่ทำไม วาง C4 เฮ้ย สะใจครับพี่น้อง โอ้ สะใจเลย มาดูผลงานเขา โอ้ผลงานแสบตามากนะเวลาเข้าไปใกล้ ยิงเข้าไปในดวงตา
That's affirmative. We got you loud and clear.
ยิ่งกว่าหลอดไฟนีออน
Roger, 01. All systems are operational. We're sending a Black Hawk to your location for exfil.
Zero One ถ้าพูดถึง Zero One นี่ต้องเป็นเครื่องบิน
ETA 3 minutes.
ACE 460
ISR is back online.
ที่เคยปฏิบัติ การมาตั้งแต่
We are detecting multiple hostiles on the rooftops in your area.
Modern Warfare 1 กันเลย โอ้ โหใคร
You now have OPCON on a fully armed Predator.
เคยเล่น Call of Duty ก็คงจะรู้จักเครื่องบินลำนี้นะ ACE 460 นะหรือที่เรียกกันว่า Spectre 64 นะ วันนี้เขาก็ได้กลับมาปฏิบัติการอีกครั้ง ไปกลับไม่ทัน
Send another missile.
<laughs>
Hind incoming. Knock it out of the sky.
อ้าวอยู่บนนู่นกันสเปกเตอร์ซิโฟอยู่บนความสุข เฮ้ย
Hind is smoking.
ข้างบนเต็มเลยอ่ะ
Here's our exfil. Load up, load up.
รู้มากแล้ว เดี๋ยว โคอยากขายทอดกระดูก รอด้วย รอด้วยรอด้วย
Confirm 4 Eagles on board. Exfil complete.
สาย
Hold on, we're going vertical. Multiple contacts, lower rooftop.
โอ้ดงเลย ครับดง อะไร
Frost, get on it.
โอ้โห
Metal 01, stand by for new mission directive.
เจอ RPG เป้
Over.
Overlord, end it. Overlord, send.
เฮ้ยเดี๋ยว
We have multiple Russian warships near our ports.
เป็นบั๊กนี่ หว่า รู้สึกว่าจะเป็น
We sent the SEALs to assault the command vessel.
บั๊กบั๊ก
Proceed to New York Harbor to assist.
บั๊กเหรอบั๊กเหรอบั๊ก
Copy your last.
Metal 01, be advised, we're seeing multiple enemy rotor wings in your airspace.
Metal 01 5
Enemy bird incoming!
ใส่ความโอ้ สาว
Stay on him, stay on him!
มาวะ
Frost, down that Russian bird!
เอาไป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  เฮ้ยไปเรียนมาแล้ว
Tally target right side high.
ไหนกูรู้นะไหนขับ เฮลิคอปเตอร์แล้วก็
Two more, two more!
เย้
We're taking heavy fire! Take evasive action.
ถ้าเลือกขับเฮลิคอปเตอร์ถ้าไม่ใช่เป็นคนไหนกับ
Enemy bird is down!
ไม่ใช่เป็นคนไหน
Good work!
ไป จำให้ดีครับ
Keep scanning your sectors. I think we lost them! Shit! Enemy high!
เฮ้ยโอ้โหตกใจตกใจตกใจ
All right, hold on. Banking left.
เล็กน้อยตกใจเล็กน้อยเล็กน้อย
He's behind the building! Behind the building!
ตกใจเล็กน้อย
Frost, can you get a beat on him?
ไม่ตรงกลาง
Fire!
นะ ไอ้เอาที่ไหนวะ เล่นคนเอา เฮ้ยอย่า
Look out! We're hit! We're hit!
เฮ้ยโอ้โห
Hang on!
เป็นโลโก้ความสูง รู้สึกว่าฟอร์ดจะเป็นโลโก้ความสูงความสูง
Shit, we're going down!
กอดไว้แน่ๆกอด
I still got pressure in the pedals. Come on, you son of a bitch!
จะตกแล้วจะตกแล้ว ตก
Hold on!
กอดนะ ว
Torque feels okay. Tail rotor effective. Hydraulics holding. Collective and pitch set.
ไม่ตกแล้วนะ
Fuel 70%.
โล่งใจเลย
Overlord, this is 01. We are en route to the harbor. Over.
Overload
Roger, 01. The skies are clear.
01.
Good luck. Out.
เย้ผ่านแล้ว เจอกันใหม่ภาคหน้า